ครับก็เดี๋ยวมาต่อในหัวข้อที่ 5.5 นะครับ ก็คืองานนะครับของระบบที่ ไม่มีการไหลนะ non flow work นะครับ งานก็จะเป็นตัว W เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นงานของระบบนะครับ จะมีเป็นงานของระบบเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ งานของระบบคืออะไรงานของระบบคือ งานของระบบปิดที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงขอบเขตนะครับ หรือปริมาตรของระบบนะครับ ก็คือดังรูปที่ 5.5 นะครับ ก็คือเป็นการยกตัวอย่างระบบปิด นะครับ ทีนี้ในรูปที่ 5.5 งานของระบบปิดภายใต้กระบวนการความดันคงที่ ก็คือเขาบอกว่าความดันนะครับอันนี้เขายกตัวอย่างใน ลูกสูบในระบบปิดชนิดหนึ่งนะครับเขาบอกว่าภายใต้กระบวนการความดันคงที่ แสดงว่าเขาบอกว่าในกระบอกสูบนั้นนะครับ เป็นความดันคงที่นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าจากสมการงานเท่ากับแรงคูณระยะทางตามแนวแรงนะครับ ก็คือใช้สูตรเดิมเลย W เท่ากับ F คูณกับ x นะครับ ทีนี้นะครับ บรรทัดต่อมาเขาบอกว่าแรงภายนอกเท่ากับแรงภายในนะครับ แรงภายนอกเท่ากับแรงภายใน ทีนี้เรามาดูนะครับ แรงภายนอกก็คือแรงที่กระทำกับวัตถุที่ภายนอก จะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว F นะครับ มีหน่วยเป็นนิวตันเหมือนกัน ส่วนแรงภายในนะครับ แรงภายในจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว P นะครับ มีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตร หรือความดันนั่นเองนะครับ P ก็คือความดันนะครับ ก็คือเป็นแรงภายในนั่นเอง เรียกว่าเป็นแรงภายใน นะครับ หากพิจารณาที่รูป 5.5 นะครับ สมมุติว่าไม่มีความฝืดระหว่างลูกสูบนะครับ เมื่อใส่ความร้อนในปริมาณคงที่อย่างต่อเนื่อง ให้ระบบสารในระบบจะเกิดการขยายตัวนะครับผลักดันลูกสูบให้เคลื่อนที่ทางขวาอย่างต่อเนื่องจากจุดเริ่มต้น 1 ไปสู่จุดสุดท้าย 2 นะครับ ภายใต้กระบวนการความดันคงที่จะเกิดงานนะครับเป็นผลมาจากการเคลื่อนที่ของลูกสูบนะครับ ก็คือ เมื่อให้ความร้อนนะครับกับกระบอกสูบในรูปนี้ไปนะครับ สารที่อยู่ภายในระบบก็จะเกิดการขยายตัวนะครับผลักดันนะครับผลักดันให้ลูกสูบเคลื่อนที่จากจุดที่ 1 มาจุดที่2นะครับ ก็คือจะมีอะไรเปลี่ยนบ้างก็จะมีระยะทาง นะครับ มีระยะในการเคลื่อนที่ถูกไหมครับที่เปลี่ยนแปลงนะครับ มีปริมาตรนะครับในกระบอกสูบที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับทีนี้เขาก็มาพิจารณา สมการนะครับจากงานที่เกิดขึ้นนะครับเขาให้เป็นงานจากจุด 1 ไปจุด 2 ก็คือ W12 จะมีค่าเท่ากับ F คูณเดลต้า x เดลต้านะครับ ทีนี้อาจารย์จะให้คำนิยามคำว่าเดลต้าที่เป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยม นะครับ ก็คือเป็นสัญลักษณ์หมายตัวนี้สัญลักษณ์ตรงนี้หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงเมื่อไปไว้ตรงข้างหน้าสัญลักษณ์ตัวใดนะครับ จะมีความหมายว่าการเปลี่ยนแปลงเมื่อนำมาไว้ข้างหน้าตัว x x ก็คือระยะทางใช่ไหมแสดงว่า f คูณกับการเปลี่ยนแปลงระยะทางนั่นเอง นะครับหรือเท่ากับ p คูณกับ a เดลต้า x p คูณกับ a เดลต้า x ก็คืออะไร p ก็คือ ความดันหรือแรงดันภายในกระบอกสูบถูกไหมครับ คูณกับ A A ก็คือ เนื่องจากในรูปนี้เป็นลูกสูบ ซึ่งมีพื้นที่หน้าตัดเป็นวงกลมนะครับก็คือ A ก็คือพื้นที่หน้าตัดของกระบอกสูบนั้นๆนั่นเอง delta x ก็คือ x ก็คือระยะทางคือการเปลี่ยนแปลงระยะทางจากจุด 1 ไปจุด 2 นั่นเอง นะครับบรรทัดถัดมาก็คือเขาจะขยายความของ delta x นะครับ เมื่อเราต้องการความเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลงระยะทางนะครับ delta x ก็มีค่าเท่ากับ x 2ลบ x 1นะครับเราต้องการนะครับ รู้การเปลี่ยนแปลงระยะทางนะครับดูจากรูประยะ x 2ก็คือทั้งหมดของกระบอกสูบมาจนถึงจุด2นะครับ x 1ก็คือ ตั้งแต่หัวกระบอกสูบจนมาถึงหัวลูกสูบในจุดที่1นะก็ให้เป็น x 1เมื่อเราต้องการรู้ การเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลงระยะทางเราก็ต้องนำ x 2มาลบ x 1ก็จะได้ค่า delta x ดังรูปนี้นะครับ เขาก็ขยายมาให้ดู นะครับต่อไปนะครับก็คือเอาง่ายๆเลยนะครับในบรรทัดถัดมาก็คือ p นะครับเขานำ a เข้าไปคูณระยะทั้ง2จุด เพื่อหาค่า v นั่นเองนะครับ a คูณกับ x a คือพื้นที่หน้าตัด x ก็คือระยะทางเมื่อนำมาคูณกันแล้วมันจะได้เป็นค่า v ณจุดที่2นะครับ เมื่อนำ a มาคูณกับ x ที่ 1 จะได้ v ณจุดที่1นะครับก็จะได้ออกมาเป็น p คูณกับ v 2ลบ v 1ก็คือปริมาตรสุดท้ายลบปริมาตรเริ่มต้นนั่นเองนะครับก็จะสรุปสมการได้ว่านะครับ งาน 1 2 สามารถหาค่าได้จากความดัน คูณกับการเปลี่ยนแปลงปริมาตรนั่นเองถามว่าถ้าโจทย์ไม่ให้ปริมาตรมานะครับโจทย์ไม่ให้ปริมาตรมาแต่ให้ค่าแยกมาแบบนี้เราสามารถเอาตรง นี้มาใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันนะครับเราสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ เลือกใช้ได้เลย โจทย์แต่ละข้อจะให้ค่ามาไม่เหมือนกันแต่ถ้าโจทย์ข้อใดนะครับให้การเปลี่ยนแปลงปริมาตรมาแล้วเราก็สามารถใช้บรรทัดนี้ในการคำนวณได้เลยแต่ถ้านะครับในโจทย์ข้อใดให้แรงดันภายในระบบนั้นๆมาและบอกปริมาตร1 2มาเราก็สามารถนำค่ามาแทนใน บรรทัดนี้ได้เหมือนกันนะครับให้นักเรียนเลือกใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ก็คือเป็นคำอธิบายสัญลักษณ์แต่ละตัวที่อาจารย์ให้ไว้ นะครับนะ ทีนี้นะครับทีนี้บรรทัดถัดมาเขาบอกว่าจากรูปที่5เห็นบรรทัดถัดมาก็คือในรูปที่ 5.6 นะครับ งานจากการขยายตัวของระบบปิดนะครับภายใต้กระบวนการความดันไม่คงที่ นะครับภายใต้กระบวนการความดันไม่คงที่ก็คือนะครับเมื่อ พิจารณาปริมาตร dV นะครับที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของลูกสูบเป็นระยะ dx นะครับทีนี้ นะครับแผ่นภาพที่อาจารย์ให้ดูในรูปนะครับในรูปนี้คือเขาบอกว่างานจากการขยายตัวของระบบปิดภายใต้กระบวนการความดันไม่คงที่เมื่อความดันไม่คงที่ดูนะครับเมื่อมี การเปลี่ยนแปลงงานเกิดขึ้นลูกสูบเลื่อนจากจุด1มาจุด2นะครับปริมาตรจะเพิ่มขึ้นนะครับปริมาตรจะเพิ่มขึ้นแรงดันจะลดลงนะครับแรงดันจะลดลงนะครับทีนี้เราก็มาเขียนเป็นกราฟได้นะครับเมื่อ ลูกสูบนะอยู่ณจุดที่1ปริมาตรน้อยถูกไหมครับปริมาตรน้อย นะครับปริมาตรน้อยเมื่อลูกสูบเกิดการเคลื่อนที่จากจุด1มาจุด2นะครับปริมาตรก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแรงดันก็จะลดลง นะครับดังรูปนี้ทีนี้เรามาดูพิจารณานะครับรูปนะครับใต้เส้นกระบวนการจาก1มา2เนี่ยเนื่องจากมันเป็นเส้นโค้งนะครับเขาจึงนำวิธีการ diff integrate มาใช้นะครับก็คือได้ดัง บรรทัดต่อไปนี้เลยนะครับเมื่อพิจารณา dv ก็คือ diff ปริมาตรที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของลูกสูบเป็นระยะทาง diff x คือ diff ระยะทางนั่นเอง diff v เท่ากับ a diff x ก็คือ a คูณกับ x นั่นเองพื้นที่คูณกับระยะทางนะครับ นั่นเองนะครับทีนี้ต่อไปงานจากการเคลื่อนที่ของลูกสูบเป็นระยะทาง dx นะครับจะมีค่าเท่ากับแรงคูณกับระยะทาง dx ดังนั้นเขียนเป็นสมการได้ดังนี้ก็คือ diff งานเท่ากับ แรง diff ระยะทางนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับในถัดไปการหางานนะครับการหางานที่เปลี่ยนแปลงจากสภาวะเริ่มต้นถึงสภาวะสุดท้ายนะครับก็คือพื้นที่ใต้เส้นกระบวนการนะครับของแผ่นภาพ PV โดย integrate จะได้ดังนี้นะครับก็คือเอาง่ายๆเลยถามว่าต่างจากบรรทัดบนที่อาจารย์อธิบายให้พวกเราฟังยังไงนะครับอันนี้คือเขาแค่ใส่สัญลักษณ์ integrate เข้าไปแค่นั้นเองนะครับบางคนอาจจะสับสนใส่ integrate มันอาจจะไม่เหมือนข้างบนนะครับมันเหมือนกันนะครับแค่ใส่ไปให้รู้ว่าเป็นการ integrate ออกมานะครับเมื่อเราตัด integrate ทิ้งไปนะครับเราไม่มองในส่วน integrate มันก็เหมือนสูตรเดิมแหละครับก็คืองาน 1 2 เท่ากับ F x F คูณกับ x นั่นเองนะครับดูบรรทัดสุดท้ายนะครับก็คืองาน 1 2 เท่ากับ PdV ก็คือ P คูณ V นั่นเอง นะครับคือมันเหมือนเดิมแค่ใส่สัญลักษณ์ integrate เข้าไปนะครับไม่ต้องสับสนในส่วนนี้ในการคำนวณนะครับในการคำนวณก็เหมือนกันแล้วก็นำมาคูณได้เลย นะครับ คือในนี้คือเป็นข้อมูลทางทฤษฎีไม่ต้องสับสนนะครับทีนี้นะครับเรามาดูในตัวอย่างที่ 5.7 ตัวอย่างที่ 5.7 เขาบอกว่านะครับกระบอกสูบชุดหนึ่งเมื่อมีการใส่ความร้อนให้กับระบบทำให้ก๊าซในกระบอกสูบขยายตัวผลักดันลูกสูบเคลื่อนที่จากปริมาตรเริ่มต้นแสดงว่าปริมาตรเริ่มต้นคือ v อะไรครับคือ v1 โจทย์ให้ v1 มาจนกระทั่งมีปริมาตร1ลูกบาศก์เมตรแสดงว่ามันเกิดการขยายตัวจนมีปริมาตร1ลูกบาศก์เมตรแสดงว่า1ลูกบาศก์เมตรเนี่ยเป็น v2 แสดงว่าโจทย์ให้ v1 v2 มาโดยเขาบอกว่าความดันภายในกระบอกสูบมีค่า2บาร์ คงที่แสดงว่าในตัวอย่างนี้ก็คือเป็นระบบกระบวนการความดันคงที่นะครับเขาบอกว่า2บาร์คงที่ตลอดเลยตลอดทั้งระบบไม่ว่าจะขึ้นจาก1ไป2หรือ2มา1นะครับก็คือความดันคงที่เขาบอกว่าจงคำนวณหางานของระบบ นะครับทีนี้เราก็ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนเลยอย่างที่อาจารย์วิเคราะห์ให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับโจทย์ให้อะไรมาบ้างโจทย์ให้ความดันมา2บาร์นะครับให้ความดันมา2บาร์เราก็ทำการแปลงหน่วยให้เป็นหน่วยนิวตันต่อตารางเมตรให้เรียบร้อยนะครับการแปลงหน่วยก็คือเหมือนเดิมนะครับอาจารย์ให้แปลงทุกบททุกอะไรอยู่แล้วให้ลองฝึกแปลงดู ต่อไปนะครับโจทย์ให้มาอีกให้ v1 มา 0.1 ลูกบาศก์เมตร v2 1 ลูกบาศก์เมตร นะครับก็คือโจทย์ให้ค่ามา3ตัวโจทย์ต้องการหาค่าอะไรครับงานของระบบก็คืองานจากจุด1มาจุด2นั่นเองเกิดงานขึ้นเท่าไหร่ นะครับอาจารย์ก็จะยกตัวอย่างที่ยกสมการที่ 5.8 มานะครับอาจารย์ก็ยกสมการที่ 5.8 มาก็คืองาน 1 2 เท่ากับ integrate จากจุด1ไปจุด2 P dV นะครับก็คือ P div V นั่นเองก็เขียนแยกออกมาได้เป็นแบบนี้ก็คือ P วงเล็บ V2 ลบ V1 นะครับในการคำนวณนะครับเราก็แทนค่าไปเห็นไหมครับก็คือตัวบนนะครับเขาก็เขียนสมการมาไว้เฉยๆส่วนในการคำนวณเขาก็ยกด้านบนมาใช้เหมือนเดิม นะครับยกด้านบนมาใช้เหมือนเดิมคือแค่ให้รู้ว่านะครับในการที่เราจะคำนวณนะครับคำนวณหาค่าต่างๆภายใต้เส้นกระบวนการแผนภาพ PV diagram เนี่ยซึ่งมันเป็นเส้นโค้งเนี่ยเราต้องใช้การ diff integrate มาใช้มาช่วยนะครับแต่คือความจริงแล้วก็คือการคูณเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเป็นเนื้อหาทางทฤษฎีนะครับในส่วนนี้อาจารย์จะไม่ค่อยเอามาใส่ให้เยอะนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะงงได้นะครับทีนี้แทนค่าเมื่อเราแทนค่าไปงาน 1 2 เท่ากับ P ก็คือความดัน 200,000 นิวตันต่อตารางเมตรนะครับคูณกับ V2 ลบ V1 นะครับโจทย์ให้ V2 มานะครับ1ลูกบาศก์เมตรลบ 0.1 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ทีนี้นะครับในการแทนค่าเราควรใส่วงเล็บไปด้วยนะครับเราควรใส่วงเล็บไปด้วย นะครับใส่วงเล็บไปด้วยเลยนะครับทีนี้เรามาดูในบรรทัดถัดมาเมื่อเราคำนวณนะครับเมื่อเราคำนวณเราก็จะดูนะครับมันจะมีหน่วยตัวไหนที่ตัดกันได้นะครับมันจะมีหน่วยm กำลัง2นะครับ m กำลัง2กับ m กำลัง3มันตัดกันได้นะครับเมื่อตัดไป นะมันก็จะเหลือเศษ m 1ตัว นะครับทีนี้หน่วยที่เหลือก็คือเหลือหน่วยนิวตันคูณกับเมตรนะครับก็คือซึ่งมีหน่วยเป็นจูลคำตอบที่ออกมาก็คือ 200,000 คูณกับ 0.9 จะมีค่าเท่ากับ 180,000 นิวตันเมตรหรือจูลนะครับทีนี้ถามว่า 0.9 มาจากไหน 0.9 ก็มาจาก 1 ลูกบาศก์เมตรลบ 0.1 นั่นเองนะครับลองคำนวณตามดูนะทีนี้ในข้อนี้งานของระบบที่เกิดขึ้นทั้งหมดจากงานจาก 1 ไปจุด2เนี่ยมีค่าเท่ากับ180กิโลจูล180กิโลจูลมาจากไหนนะครับมาจากการแปลงหน่วยด้านบนนะครับจากจูลเป็นกิโลจูลนั่นเองนะครับ ในข้อนี้